แปะ ว่ายังไง ว่ายังไงปักโอ้โหดอกนี้ครับโอ้โห อ่างเปาครับซองแดงครับมาเต็มจอมายังไงวันนี้เอาเรื่องไว้เฮ้ย กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงสหายนักปั่นทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกับบังช้างน้อยกันอีกเช่นเคยกับเกมอาแปะนะ ของค่าย PG นะวันนี้บังเอาทุนมาที่200นะบังขอเริ่มที่ bet 20นะ มาคุณผู้ดูว่ายังไงมันจะเป็นยังไงปักไว้เอา scatter เข้าเลยเอาไม่ต้องลุ้นนะจ๊ะเข้าเลย วันนี้บังจะมาเดิมพันท่าหนึ่งทีนะ ดูได้เล่นการพนันท่าหนึ่งหมุนนะว่ายังไงเลยไปเลยไปโอ้โห ตกดำนะไม้แรกก็เล่นบังซะแล้ว เอานะคุณผู้ดู เปิดเทอร์โบไปปักไปว่ายังไงตัวที่สี่มาหรือเปล่ามาเลยหรือเปล่าปักปักไปเอามาเว้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว scatter มาแล้ว บังไม่หมุนแล้วจ้าเปิดนี้เริ่มกันเลย8 คูณ 8นี่ละจ้ามาดูว่าคุณผู้ดูว่าจะนอนให้บังหรือเปล่าแปะ ว่ายังไง ว่ายังไงปักโอ้โหดอกนี้ครับโอ้โห อ่างเปาครับซองแดงครับมาเต็มจอมายังไงวันนี้เอาเรื่องไว้เฮ้ยไหลปุยไหลปุย โอ้โห มาแบบนี้ครับเปิดนี้ 5,200นะโอ้โหเอาเรื่องไว้เฮ้ยเอาแปะ เอาแล้ววะได้เกิดได้เฉิดได้ฉายวันนี้จ้าบัง ว่ายังไงมีอะไรไหลหรือเปล่าว่ายังไงมีอีกหรือเปล่ามานะมาหน่อยจ้ามาหน่อยเงินรางวัลรวมนะ 5,200นะคุณผู้ดู มา บังก็พอมีกำไรละบังขอขยับ bet ขึ้นไปท่าหน่อยนะวันนี้ดูนะแปะจะมาดีขอไปที่ bet 100นะเปิดเทอร์โบไป ปักไปว่ายังไงมีอะไรไหลต่อหรือเปล่าว่ายังไงนะ bet 100 scatter มาแล้วปักปักไปโอ้โหเอาแล้วว่า bet 100เข้าให้บังแล้วเว้ยเฮ้ย scatter เอาแปะ เอายังไงคุณผู้ดูเริ่มกันเลย ไม่หมุนแล้วครับบังกลัวตกหลุมดำมาว่ายังไงปักไป ปักไป ปักไป ปักไปเอาว่ายังไงปักไปโอ้โหท้ายพายุมีเปล่าเนี่ยโอ้โหอะไรวันนี้ bet 100ไม่จ่ายบางเลยครับคุณผู้ดูโอ้โห บางขอ ลดลงมาที่ bet 90นะ ว่ายังไง bet 90โอ้โหมังกรมังกรมังกรทองครับหัวมังกรนะหัวมังกรหรือหัวสิงโตนะคุณผู้ดูโอ้โหเอาเรื่องไว้เฮ้ย มาทิ้งเต็มจอจากคุณผู้ดูโอ้โห อะไรวันนี้ bet 100ไม่จ่ายแต่ bet 90จ่ายนะคุณผู้ดูไหลนอกครับ 6,800ครับเปิดนี้ เอาละวะ bet 90เอาเรื่องไว้เฮ้ยบางลดลงมาที่ bet 80นะ ดูนะว่าจะเป็นยังไงมาแล้วสี่ตัว scatter เข้าแล้วครับคุณผู้ดูโอ้โหเอาเรื่องไว้เฮ้ย bet 80ครับกับเลขมงคลครับ8คูณ8ไปเลยไหนๆเราก็มา bet 80แล้ว ว่ายังไงจะจ่ายเราหรือเปล่าครับว่ายังไงคุณผู้ปักไหม เอายังเงียบอยู่นะเอาแปะยังเงียบอยู่นะไหลปุยไหลปุยปักกับไอเอาอ่างเปามาอีกแล้วมีหรือเปล่าจากช่อง3โอ้โห เรียกไม่มานะแต่ก็ได้กำไรอยู่5,000นะเอาละวะ สองหมุนด้วยปักโอ้โหอาแปะนอนมาแล้วเอครับโอ้โหเอาเรื่องไว้เฮ้ย แปะนอนนะคุณผู้ดู 3,200เอาครับอีกหนึ่งหมุนสุดท้ายท้ายพายุมีหรือเปล่าครับกอไผ่มาช่อง3ปักไปว่ายังไงปักไป เอมาหน่อยเอมาหน่อย เอไม่มานะช่อง3รางวัลก้อนโตนะ1,900ไปก่อน มาดูเงินรางวัลรวมนะ10,000นะคุณผู้ดู โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ยแปะ ใครอยากเล่นตามบังนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บังด้วยนะไว้เจอกับบังใหม่ในคลิปหน้านะขอบคุณครับ